ถือหลาย
ใส่
30มันแน่นอนอยู่แล้ว พุ่นลงไปพุ่น พุ่น นั่นนี่นั่น
โอ้
เออ สั้นๆ เงี้ยออกแน่ ปลดอยู่หั่นบ่ไหวดอก เอาไปปลดบ้านพุ่น ไปปลดซอย ถือได้นี่ บ่แม่นน้อยได้นี่
เอ้า ปลดหลุดซ้ำ
เนี่ย เบิ่ง มีบ่ ถืกบ่ล่ะ
หาให้เพิ่นถืกเนี่ย แต่ทางแคมได้ละเทื่อ
บ่ <laughs> นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม ตอนนี้อ้ายสามบ้านโนนก็อยู่บ้านนอกแล้วครับผม อยู่บุรีรัมย์ครับผม มื้อนี้ก็มาใส่มอง มายามมองแทนเพิ่น เพิ่นมาใส่ไว้ แต่เฮาก็มายามเอา <laughs> นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม น้ำริมคลองครับผม
โอ้ ถืกหลายอยู่
โอ้ ถืกอยู่ ถืกอยู่ แต่มีไปเดือด ไม่เป็นไรล่ะ ไปเดือดก็กินได้คือกัน ช่วงนี้เศรษฐกิจ <laughs> มันพอเพียง
บ่ได้ซื้อเขาตัว
เออ บ่ได้ซื้อเขา นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม น้ำขังริมคลอง โอ้ หมานอยู่ดอก ก็ยังดี นี่แหละจะได้ไปทอด
ลงมาตั้งแต่เลือกได้บัดนี้
เลิกแล้ว
บ่ ไปบ่ได้แล้ว
บ่ได้ดอก เลิกได้บัดนี้
มือตากล้องไปนำบ่ได้แล้ว
มันสุดแค่นั้นบ่
ใส่
ไปปลดนั่นให้ได้จังนะ ดึงลากมาเลย
ห่วย เอาเดี๋ยวๆ อยู่หม่องใดล่ะ
นั่นเด้ ปลายไม้อยู่นั่น
อ๋อ สิปลดให้มัน
ใส่
ลากไปพอ
ได้
นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม บุรีรัมย์ครับผม ตอนนี้อยู่บ้านเกิดเมืองนอน <laughs> ไอ้ว่ากันลงทุนนำ <laughs> ลงทุนให้ที่ว่าปลดให้หยังให้
ไปหม่องไหน
อันนี้ใหม่นั่น
ปลดอีหยัง
นี่แหละ ไม้ต้นนานี่แหละ เออ
โอ้ย ไปอีกอันนึงพูดพี่
โอ้ย บ่ได้ดอก ต้องลงไปโลด
โอ้ย ว่าเลย
เออ
มันยาวพุ่นก็พุ่น ขายตั้งหนึ่งพุ่น ได้ลงจนได้นอนเลย
บ่คายบ่
บ่คายดอก มันมียาแก้คายอยู่ <laughs> นี่ครับผม บรรยากาศช่วงบ่ายๆ ช่วงบ่ายจักหน่อยครับผม ช่วงนี้ก็ มื้อคืนก็ฝนตกอย่างแฮง อ้ายสามมานอนก็ โอ้ นอน ป้า แต่ว่าฝนจะได้ตกแฮงกูบาดบายแท้
กำลังตกแฮงมื้อคืน
ตกแฮงมื้อคืน นี่ครับผม
น่าจะท่วมหัวติตอด
เมืองบรรยากาศ
เที่ยงเอิกเลย
พอดีละบ่ปานไหนดอก
ไปหนีแล้วไม่ใช่เลิก
ครับรอบนี้เลยล่ะ ไปหอดใส่น้อตายนี่โอ้โห
ใส่เฮาใส่อีกแล้วตินี่
เขาเผาหุ่น
โอ้มองอย่างมันยาวแท้
หุ่นรักแด่ๆหุ่น มันไปได้บ่มันถ่วมหัวติ
มายามมองแทน <laughs> แทน แทนน้องแทนน้องเขา
ว่ากูแล้วมันจะเอาไปได้มันจะไปยามอยู่ดีแล้วจะไปยาม
กูอย่างเดียวแหล้ว
นักเลยวันนี้
นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศกันนำกันครับผม
เข็งเตาตาย เอ้ยงู
เว้ย เฮ็ดจะได้ล่ะ
เอาออกแค่นี้นะ
<laughs> เอาเลย
เฮ็ดบาดนี้
เจองูแล้วครับผม เห็นแต่ย่านด้วยกัน
โอ้โหที่บ้านคือใครนี่ใส่ใบย่ามขึ้นนี่โว้ยคือคักๆเห็นงู
นี่ก็ประมาณบ่าย
ปีกแมงไข่
บ่ายสองบ่ายสามมั้งนี่
คำจะถืองูแล้วมีแต่ขาดก็ขาดได้ขาด
แม่นอยู่
เฮ้ย
<laughs>
ตัวนั้นอยู่ไกลยังบ่ได้ยก
เราจะเอาไปใส่ได้3 บาท
เออมันหอดใส่ละ
ว่าปุ่นละลักปุ่นขาวๆปุ่นมันบอก มันไปจากไหนวะเอาไปปูไปเลย ของมันจะมาง่ายตีเขาบอก
บ่แล้ว
หวานมื้อเช้าก็ถือหมดทันแล้ว
<laughs> ตึงกันแล้ว
เฮ้ย
โอ้ได้ทอดเติบอยู่เด้อนี่
โอ้
อู้เลิกเกิน
ได้ทอดแก้มอยู่เด้อ
บ่ได้เอาแนวมา
<laughs> นี่ครับผม นี่ก็ อ้ายบ้าน
ก็ไปละ
คือผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นำหมู่บ้าน ของผมครับผม นี่เพิ่นก็ บ้านก็อยู่ทางข้างติดริมคลองครับผม
ปลาบูน้อยน้ำลึกเดียว
โอ้ตรงนี้ หลายแล้ว กันมันตำนั้นมึงก็ได้ตลอดอยู่
เออ
ตำนั้นแหละบ่ลดอยู่นั่นดอกตำนั้นแหละ
ส่วนแพ่มาอยู่เด้ส่วนพี่อ้ายมานะ <laughs> โอ้ยใหญ่กูไปลงต่อ
มาของ
<laughs> เพิ่นว่า
เออตลอดอยู่รักบ่ยังดอก ผลน้ำฝนมันบ่หลายดอกน้ำนะก็นั่น เขาเป็นออกจากหน้าเขานี่
บ่
เขาเป็นลงมา เลยมันหลาย วัดบ่รอบนั้น
บ่จะมั่ง
โอ้ยมันบ่พยายามมันก็ตายแล้วเนาะ
เออ
มันเศร้าตื่นเนาหมด
เปิดบ่ได้ โอ้ วู้
เอาเลย
พี่ พี่ ไปไส
ขวดเหล้าไป
บ่ เออ
เห็นขวดเหล้าซะแล้ว
เย้
มันโชค สุดบ่ดอม กลับมาอีก
แสดงว่ายังอีกอันหนึ่ง
โอ้
อ้าว มองจะได้ <laughs> ยาวว่าจะหายแต่
มองตั้งมันทีแล้ว สุดทางนี้แล้วบัดนี้ มาเลย เอาอันนั้นมันทางเขาสิ ไป เขามันทางบ่
เออ ตั้งเดียวบ่ ไม่ได้ปลาดุก <laughs> ปลาดุกเสย บ่ อ๋อ มีปลาลดบ่ บ่ โอ้ ได้ต้มแล้วเท่านี้
ปลาดุก
ปลาลดว่าซั่น
โอ้ ปลาลด
เออ <laughs> พอเบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วบ่ เบิดบ่
เบิดบ่ อ๋อ นี่ครับผม ก็กู้เรียบร้อยแล้วครับผม ประมาณที่เข้าบ่าย 3 แล้ว บ่าย 3 กว่ามั้งนี่ ผมก็คิดว่าครับผม ประมาณบ่าย 3 กว่า เบิ่งแต่เว็นครับผม <laughs> ไป มา ขึ้นมาซั่น มาปลดข้างเทิง ขึ้นป้องไหนล่ะประเทศนี้ นี่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม นี่ก็คือริมคลองของหมู่บ้านชุมชนของหมู่ 9 ครับผม โอ้ย โอ้ เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว
ไผ เขาไผ
ฮะ
ไผ
ยูทูบ
โอ้
นี่ครับผม เป็นถนนของหมู่บ้านชุมชนครับผม เป็นริมคลอง อีกฝั่งหนึ่งทางพุ้นครับผม เป็นริมคลอง ไปถนนอีกฝั่งหนึ่งไปทาง แบบเป็นริมคลองจนฮอดเนอะ ฮอดไสเกาะ
พู้นแล้ว เลาะโน่นบางยาว กลางทุ่ง ก็ฮอดกลางทุ่ง
อ๋อ ฮอดกลางทุ่ง
ไปบ้าน ไปบ้าน ไปบ้าน
โอ้ย ปวดหลวด
ไสไปห้อยหม่องใด
โอ้โห หม่องใดปวด
มีหม่องห้อย
เด้
เออ มันต้องไปห้อยปลดเด้
บ่
ม่วนหอบไปเลย หม่องห้อยปลดดอก ไปหาหม่องห้อยดีๆ ข่อยจังปลด
นี่ครับผม ปลา
มีแต่ขี้งู
ขี้งูอย่างเดียวมัน
ส่วนมากเลยก็ไหลปลากระเดิดครับผม ปลาขาวบ่ปานใด
ปลากระดี
ปลากระเดิดตัวใหญ่เนาะ ปลาขาวตัวนี้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ปลากระเดิดตัวใหญ่
เอาถุงมาใส่เนี่ย เอาถุงผ้ามาใส่
นี่ครับผม
ถุงผ้า
ไหนถุงผ้า